อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ จาก จี ไอ ที ที่จัดขึ้นณ The Old Siam Plaza ร่วมกับบริษัท iMode Plus ในหัวข้อ Enamel Magic เติมชีวิตให้เครื่องประดับด้วยงานลงยา ทางผู้บริหารของเรา คุณรุ่งอรุณสุวรรณชาโต ได้ให้ความรู้เชิงเทคนิคเกี่ยวกับกระบวนการการลงยาสีเย็น ตั้งแต่การเตรียมพื้นผิวโลหะ การผสมสีให้ได้โทนที่ต้องการ ไปจนถึงเทคนิคการลงสีให้เนียนเสมอ และการอบสีให้ติดแน่นทนทาน เทคนิคการลงยาสีเย็น จริง ๆ แล้วไม่ซับซ้อนเลยนะคะ เพียงแต่ต้องใส่ใจในรายละเอียดเท่านั้นเองค่ะ
ถ้าสำหรับสำหรับเราส่วนตัวเนี่ยเราชอบเครื่อง เพราะว่า ผสม แต่ยิ่งต้องรู้จักวิธี combo ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาเวิร์กช็อปที่งาน iMode นะคะ แล้วก็ได้ทำลงสีลงยาได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีสีที่น่าสนใจ สีที่สามารถเอาไปทำเอ่อต่อยอดได้ค่ะ ค่อนข้างได้ความรู้เยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากโคราชนะคะ แต่ว่าวันนี้มาลงงานเวิร์กช็อปสนุกมากเลยค่ะ มันได้ความรู้ใหม่ๆเลย จากไม่เคยทำเลยค่ะ
พวกเราพร้อมส่งต่อความรู้และเทคโนโลยีดีๆ สู่วงการอัญมณีไทย แล้วพบกันใหม่ในเวิร์กช็อปครั้งต่อไปกับ iMode Plus